สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยก็จะเหมือนเดิมจะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ แนวโน้มก็ยังอยู่ในขั้นที่ถือว่าก็ยังดีก็ยังมีปรับบวกเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ โดยเฉพาะยางแผ่นนั่นเองก็จะปรับตัวขึ้นมากหน่อยนั่นเองครับ เราก็มาเริ่มดูกันที่อันดับแรกดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ราคาวันนี้ก็ถือว่าก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น หกสิบบาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ หกสิบห้าบาทแปดสิบหกสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อยที่ หนึ่งบาทสิบสองสตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสองบาทแปดสิบหกสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ เจ็ดสิบบาทสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้าบาทสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย เก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสี่สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบบาทยี่สิบเก้าสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทแปดสิบสตางค์ และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ สามสิบแปดบาทห้าสิบสี่สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปดูการซื้อแนวโน้มว่าราคายางพาราของต่างประเทศนั้น ทิศทางเขาจะเป็นอย่างไรซื้อขายกันราคาเท่าไหร่นั่นเองครับ